ดาวพฤหัสบดีย้าย ทำนายดวงชะตา 12 ราศี ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวศุภเคราะห์ เป็นดาวใหญ่ที่ให้คุณกับดวงชะตาของคนทั้ง 12 ราศี ในทางโหราศาสตร์มีคำกลอนทางโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดังนั้นดาวพฤหัสบดีจึงหมายถึงปัญญา การศึกษา การแพทย์ งานด้านวิชาการ ศาสนา ผู้หลักผู้ใหญ่ กฎหมาย ศีลธรรม คุณธรรม ความดี ความถูกต้อง ดาวพฤหัสบดีคือดาวที่ให้คุณกับดวงชะตา เมื่อย้ายเข้าไปอยู่ในราศีใดก็ให้คุณกับดวงชะตาของคนคนนั้นในทุกเรื่อง อีกทั้งมีความเชื่อว่า ถึงแม้ว่าดาวดวงอื่นจะไม่ให้คุณกับดวงชะตา แต่หากเจ้าชะตาคนใดมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่ดี ก็จะช่วยให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ และทำให้รอดพ้นปัญหาอุปสรรคทุกอย่างไปได้ด้วยดี โดยปกติดาวพฤหัสบดีจะโคจรในแต่ละราศีใช้เวลา 1 ปี โดยตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2565 เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าไปยังลัคนาราศีมีน ได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เรียกว่าตำแหน่งเกษตรให้ความมั่นคงเข้มแข็ง ทั้งนี้เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเป็นดาวธาตุดิน เมื่อย้ายเข้าไปอยู่ในราศีมีนซึ่งเป็นราศีปลายธาตุน้ำ จึงถือได้ว่ามีธาตุที่เป็นคู่มิตรกัน คือธาตุดินและธาตุน้ำ ย่อมให้คุณกับดวงชะตา ดาวพฤหัสบดีย้าย ทำนายดวงชะตาชาวราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกุมภ์ ดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนในเรื่องของการเงิน การหารายได้ และโชคลาภของคนราศีกุมภ์ ในช่วงก่อนวันที่ 8 เมษายน 2565 ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าทับลัคนา เป็นช่วงเวลาที่คนราศีกุมภ์ดวงดีเป็นอย่างมาก ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตราบรื่น ผู้ใหญ่ให้คุณให้การอุปถัมภ์ คิดจะทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย สุขภาพแข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ติดที่ดาวราหูดาวประจำตัวของคนราศีกุมเอง อยู่ในตำแหน่งนิจ อ่อนแอหมดกำลังที่ราศีพฤษภ ซึ่งทำให้คนราศีกุมรู้สึกหมดแรง ขาดกำลังใจ ขาดแรงบันดาลใจ ทำให้ชีวิตในช่วงที่ผ่านมาของคนราศีกุมภ์ ถึงแม้ว่าจะได้รับอิทธิพลที่ดีจากดาวพฤหัสบดีที่ให้คุณกับดวงชะตา แต่ก็เหมือนว่าดียังไม่สุด ด้วยความรู้สึกภายในของคนราศีกุมเอง แต่พอหลังจากวันที่ 30 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป เมื่อดาวราหูย้ายออกจากตำแหน่งนิจเข้าสู่ตำแหน่งเทวีโชคแล้ว ดวงชะตาของคนราศีกุมก็พลิกฟื้นดีขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของกำลังใจและจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น สำหรับคำทำนายเรื่องดาวราหู ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนราศีกุมย้ายนั้น วีอาร์ดี ดูดวงได้จัดทำคลิปไว้แล้ว สามารถติดตามได้จากลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ ส่วนผลจากหลังจากวันที่ 8 เมษายน 2565 เป็นต้นไป เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นภพกดุมภะ หมายถึงเรื่องการเงิน การหารายได้ของคนราศีกุม จึงถือได้ว่าดวงชะตาของคนราศีกุมจะดีขึ้นอีก เนื่องจากดาวพฤหัสบดีจะส่องแสงให้คุณกับดวงชะตา ทำให้การเงินและโชคลาภของคนราศีกุม โดดเด่นที่สุดในรอบ 12 ปี ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นตัวแทนในเรื่องการเงินและโชคลาภย้ายเข้าสู่ราศีมีน มีตำแหน่งเป็นเกษตร มีความมั่นคงมาก ทำให้ชีวิตการเงินของคนราศีกุมต้องมีรายรับเยอะ เงินทองไหลมาเทมา มีโชคลาภ การลงทุนใดๆก็มีแนวโน้มจะได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับมา คนทำงานประจำมีโอกาสได้เงินเดือนโบนัส เงินเพิ่ม มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มทั้งรายได้ประจำและรายได้พิเศษ ส่วนคนทำธุรกิจก็มีเกณฑ์ธุรกิจจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี โดยเฉพาะในเรื่องของรายได้และผลกำไรที่จะมีเข้ามามาก เป็นช่วงที่การเงินและโชคลาภของคนราศีกุมโดดเด่นที่สุดในรอบ 12 ปี ในด้านการงานของคนราศีกุมเองก็ถือได้ว่ามีทิศทางเป็นบวก ชีวิตการงานค่อนข้างลงตัว ผู้ใหญ่ยังคงให้การสนับสนุน ใครที่ก่อนหน้านี้มีศัตรูหรือมีคนที่มีความคิดเห็นขัดแย้งกัน ก็จะกลับมามีแนวคิดการทำงานที่เข้าใจมากขึ้น ศัตรูก็จะกลับมาเป็นมิตร ในด้านความรัก ถือได้ว่าดาวพฤหัสบดีให้คุณในเรื่องของการเงินและโชคลาภอย่างโดดเด่น ดังนั้นจึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการโฟกัสในเรื่องการเงินและการงานมากกว่าที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของความรัก โดยสรุปหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายในวันที่ 8 เมษายน 2565 ดาวพฤหัสบดีจะเข้ามาทับในส่วนของภพกดุมภะให้คุณในเรื่องของการเงินและโชคลาภในรอบ 12 ปี จึงขอให้คนราศีกุมมุ่งเน้นไปเรื่องของการหาเงินหารายได้เพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิตของตัวเอง สำหรับคำแนะนำการทำบุญเสริมดวงชะตา ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีหมายถึงการแพทย์ งานด้านการศาสนา ดังนั้นจึงควรทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล การช่วยเหลือคนเจ็บป่วย การทำบุญกับวัด โรงพยาบาลสงฆ์ การไหว้พระพระปางสมาธิ ซึ่งเป็นพระประจำวันพฤหัสบดี และที่สำคัญคือขอให้ลองทำบุญนั่งสมาธิ มีสติในการใช้ชีวิต จะช่วยให้ดวงชะตาดีขึ้นได้